รถแต่งแล้วการันตีให้มีที่ไหนฮะมีที่
นี่
นะครับสามเหลี่ยมออโต้ครับเหมือนที่บอกครับรถมือสองสภาพป้ายแดงนะฮะถ้าพี่กำลังมองหารถมือสองที่ราคาถูกที่
สุด
และคุณภาพดีที่
สุด
เทียบเท่าป้ายแดงป๊อบอายสามเหลี่ยมออโต้ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังครับลูกค้าเรื่องสำคัญนะครับใครๆก็มองรถหารถสักคันหนึ่งเนี่ยแน่นอนการจะซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยพี่ซื้อไปใช้แน่นอนถูกไหมครับพี่แล้วถ้าพี่เน้นดูราคาอย่างเดียวไม่ดูคุณภาพพี่จะได้ซ่อมแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับพี่ให้ดูครับตัวนี้ที่จัดให้ลูกค้าไปนะครับลูกค้าขอกระโปรงคาร์บอนเข้ามานะครับจัดทรงโล่ง
แม็ก
หมดนี้ลูกค้าบอกว่าถ้าไปออกใหม่ต้องดาวน์เป็นแสนแล้วก็แต่งอีกด้วยนะครับต้องเสียเงินแต่งด้วยนะครับก็เลยตกลงกันว่าขอเอาแบบจบๆนะครับแบบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มตัวนี้จัดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็ใส่แม็กมาให้ด้วยนะครับหล่อๆเลยยางล้นๆนะครับเบอร์ยาง265นะครับหน้ากว้างเข้าโค้งมั่นใจนะครับหนา60นะครับตัวนี้ก็นุ่มนะครับขอบ18ด้วยนะครับเป็นตัวมาตรฐานเลยตัวนี้คือ standard เลยของรถตัวโหดๆ top ๆมีแต่แบบนี้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าจัดไปนะเพราะอยากได้งวดหมื่นกว่าบาทตัวนี้ข้างงวดเท่าไหร่ครับ12,000วะ
ครับผม
โอ้โหเนี่ยยังกับ4ประตูตัวโลนะฮะไปออกใหม่12,000นี่พี่จะได้ประมาณ4ประตูตัวโลนะถูกไหมแต่มาหาผมครับพี่ได้ฟอร์จู
เนอร์
นะครับตัวนี้ลูกค้าจัดไปเรียบร้อย